เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วลองตัวใหม่เลยแล้วกัน อะไรเนี่ยจูเลียนขว้างเคียวมันคือเคียวเหรอมันไม่ใช่โซ่เนี่ยทำไม skill มันดูไม่เก่งเลยวะ ลองดูก็ได้ จูเลียน exclusive โอ้โห จูเลียน exclusive เลยเหรอเฮ้ยแต่จูเลียน exclusive ก็น่าสนใจนะเอาไปแล้วกันนี่จูเลียน exclusive มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดอยู่ในมือคนที่ใช้เป็นนะ <laughs> ยกแบบหมู่โอ้โห โอ้นี่ไงมือของคนที่ใช้เป็น get ละโอ้โห danger ยกโอ้โหนี่ไงมือของคนที่ใช้เป็น สุดยอด เฮ้ย ยกนี่ไงมือของคนที่ใช้เป็นโอ้โห โอ้นี่ไงมือของคนที่ใช้เป็นสุดยอด ไอคนที่เล่นมันเก่งจังวะ โหหน้าตาดีก็ด้วยไม่น่าเชื่อตัวเองไม่ได้ยกด้วยไงล่ะเดาอนาคตโอ้โห นี่หลบดิจิตอลเขาเรียกว่าเอียวคอหลบแล้วก็ซิกแซกซอกแซก ยกเร็วไป เร็วไป100 ปี เอ้ยโหโหดมากโหดมากตัวนี้โหดมาก โอ้ยไม่โหดไม่โหดแล้ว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 เฮ้ยโหดโหดยังโหดอยู่ สุดยอด ยก แบบดุดันโอ้โหโดนทุบหน้าแบบดุดันโอ้โหไงล่ะไม่ได้ตกใจเลยสักนิดคำนวณมันเป็นอย่างดี สุดยอดเลย